แก้รถดึงขวาครับ มันเขาใส่แผ่นชิมมาเยอะเกินนะมันจะออกซ้ายเลยรถ เฮ้ยมันออกขวาครับต้องเอาเป็นชิมออกหนึ่งเพื่อจะให้รถกลับมาซ้ายช่างเขาตั้งไม่รู้เขาตั้งกันทำไม โตโยต้าสตราด้าครับ safety ก่อน โอ้อันนี้ไม่เกี่ยว ปืนล้อได้แล้ว ผ้าเบรกหน้าหมดนะหลังเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยครับ ถ้าไปยางหนวดกุ้งไม่ค่อยมีใครอยากเปลี่ยนนะ ต้องล็อกให้แน่นนะเวลาถอด ไอ้กันชักกันทรงตั้งมือเอาก็ได้ครับตัวนี้นะถ้าไม่มีเครื่องตั้งศูนย์ใช้มือตั้งเอาก็ได้เล็งมาจากล้อหลัง เล็งจากล้อหลังมาข้างหน้าหรือเล็งจากหน้ามาล้อหลังก็ได้เก้าสิบองศาตัวนี้นะ เอาดับน้ำตั้งให้มันได้เก้าสิบองศาเนี่ยแค่นั้นก็ได้แล้วครับ สองข้างเหมือนกันซ้ายขวา โชคโอเคอย่างนี้ถูกต้องครับช่างใส่มาถูกอย่างเงี้ยถูก ตัวล่างต้องใหญ่ตัวบนต้องเล็กอย่างนี้ถูกต้องครับ เดี๋ยว เอาแผ่นชิมออกสักสองแผ่น กี่เท่าไรเนาะสามสิบองศา แม่แรงมันเสียเลยใช้ตะเข้ครับแรงลมพัง